บางครั้งเส้นทางของยอดฝีมือไม่ได้โรยด้วยเสียงปรบมือ หากโรยด้วยความเงียบเหงา ความสูญเสียและคำสบประมาท แต่ผู้ที่ไม่หยุดฝึกฝนท่ามกลางพายุแห่งความสงสัย คือผู้ที่ฟ้าจะเลือกให้สร้างตำนาน สิ่งล้ำค่าในยุทธภพไม่ใช่วรยุทธ์ล้ำเลิศหรือชื่อเสียงอันยิ่งใหญ่ แต่คือจิตใจที่ไม่หลงไปกับคำชม และไม่หวั่นไหวต่อคำด่า เพราะผู้ที่คงตนได้ท่ามกลางกระแสลมแรง คือผู้ที่คู่ควรกับความสงบในปลายทาง หากชีวิตคือดาบเล่มหนึ่ง ความเจ็บปวดคือการตีขึ้นรูป ไฟแห่งอุปสรรคคือการเผาให้แข็งแกร่ง และการลับคมคือเวลาที่เราต้องอดทน ดังนั้นอย่ากลัวความเจ็บปวด เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นยอดกระบี่